안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเม้าท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของเด็กๆ BABYMONSTER แล้วก็ความสำคัญของการเดบิวต์ BABYMONSTER ในครั้งนี้นะครับรวมไปถึงเรื่องของหุ้น YG ที่ตกลงในตอนนี้ด้วย จากทางสื่อเกาหลีใต้เนี่ยได้มีการออกมาพูดถึงกันนะครับว่าในขณะนี้หุ้นของ YG เนี่ยตกลงไปรวมๆแล้วประมาณ 50% ได้นะครับตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นมา และในช่วงนี้เองทางค่ายเนี่ยก็เจอกับอุปสรรคต่างๆ มากมายนะครับรวมไปถึงเรื่องของข่าวสัญญาวงรุ่นพี่อย่าง Blackpink ด้วยที่ก็ยังไม่เป็นทางการยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจน รวมไปถึงนี่เลยนะครับการเดบิวต์ของ BABYMONSTER ที่เปิดตัวมาตั้งแต่ต้นปีจนลากยาวมาถึงในตอนนี้ปลายปีแล้วเข้าสู่ 2 เดือนสุดท้ายแล้วนะครับในปี 2023 BABYMONSTER เนี่ยก็ยังไม่ได้เดบิวต์เลย แต่ YG เขาก็ได้บอกไว้แล้วว่า Baemon เนี่ยจะมาในเดือนพฤศจิกายนนี้จริงๆ รอวันอย่างเป็นทางการนะครับว่าจะมาช่วงวันที่เท่าไหร่ทำให้ชาวเกาหลีใต้รวมไปถึงนักลงทุนต่างๆนะครับก็ได้ออกมาพูดถึงกันว่าความสำคัญของการเดบิวต์ BABYMONSTER นั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นอะไรที่จะวัดดวงสำหรับ YG กันได้เลย เพราะนี่ถือเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่นะครับที่เปิดตัวหลังจากรุ่นพี่อย่าง Blackpink ที่ใช้ระยะเวลาห่างกันเนี่ยถึง 7 ปีทำให้การเดบิวต์ของ Baemon ในครั้งนี้เป็นความหวังใหม่ของ YG นะครับรวมไปถึงความหวังนั้นเนี่ยจะยิ่งใหญ่มากกว่าเดิมขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าถ้าหากความสำเร็จของ BABYMONSTER นั้นมีมากแค่ไหนในการเปิดตัวครั้งนี้นั่นหมายความว่า YG เนี่ยจะลุกขึ้นมาแล้วก็ไปต่อได้ไกลมากเท่านั้นเลยและนักลงทุนเนี่ยก็ได้วิเคราะห์ไว้ด้วยนะครับว่าถ้าหากการเปิดตัวของ BABYMONSTER นั้นเป็นไปได้ดี ประสบความสำเร็จตั้งแต่เดบิวต์ในครั้งนี้บวกกับรุ่นพี่อย่าง Blackpink เนี่ยอยู่ต่อในค่ายเดิมในค่ายเดียวกันเนี่ยก็จะยิ่งทวีคูณความปังให้กับ YG ขึ้นไปอีก หลังจากนี้เนี่ยก็น่าจะเตรียมตัวรับทรัพย์กันได้เลย แต่ก็นั่นแหละนะครับทุกคนตอนนี้เป็นเพียงแค่การวิเคราะห์แล้วก็การคาดการณ์กันไว้จากนักลงทุน แล้วก็นักธุรกิจของทางเกาหลีใต้นะครับที่พูดกันจะเป็นจริงหรือไม่เป็นจริงต้องรอทางค่ายอย่างเดียวเท่านั้นเลยในตอนนี้ที่จะออกมาประกาศถึงเรื่องสัญญาของวงรุ่นพี่ Blackpink ด้วย รวมไปถึงเรื่องการเดบิวต์ของ BABYMONSTER ถ้าหากพฤศจิกายนนี้มาแน่นะครับก็เตรียมตัวรอดูกันได้เลยว่าความปังของ Baemon นั้นมาขนาดไหนเพราะ YG เนี่ยเขาก็บอกไว้ว่าเตรียมการกันเป็นอย่างดี เตรียมการกันอย่างหนักแน่นแล้วก็หนักมากๆเลยทำงานกันสุดๆเพลงเปิดตัวเนี่ยจะต้องปังมากๆแน่นอนนะครับก็มารอดูกันดีกว่าว่าความหวังใหม่ของ YG Entertainment รวมไปถึงความสำเร็จของ Baemon นั้นจะสำคัญกับ YG เนี่ยจริงแท้ขนาดไหนนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็แวะมาชวนทุกคนพูดคุยแล้วก็อัปเดตกันเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง